สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาล พบกับอาจารย์เจน วันนี้อาจารย์มาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกรกฎนะคะ ดูดวงประจำเดือนมีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนเข้าไปฟังขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ดวงชะตาของในชาวราศีกรกฎนะคะ เกริ่นไว้ก่อนเลยว่าเดี๋ยวคนใกล้ๆตัวคุณน่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนอายุน้อยๆ ลูกหลานหรือบริวาร หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานน่ะ มันจะมีอะไรมากระทบเรา เนื่องจากคนอายุน้อยพวกนี้จะสร้างปัญหามาให้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ก่อนเราก็จะหลบหลีกหรือว่าเป็นผู้รับฟังที่ดีดีไหมคะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีกรกฎนะคะ ไม่ว่าใครจะเอาอะไรมาพ่นพิษใส่เรานะคะ หรือจะสร้างความวุ่นวาย รู้แล้วล่ะค่ะ ท่านเป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะนักบุญ แล้วก็มีเมตตา มีน้ำจิตน้ำใจที่ดีงามมากๆ แต่ว่าชั่วโมงนี้ถ้าเรารู้ก่อนเราก็จะได้ชั่งอกชั่งใจโดยที่ฟังแล้วก็คิดแต่ก็ไม่ได้เอาใจลงไปเล่น เพราะถ้าเอาใจลงไปเล่นแล้วคุณจะเครียดมากๆนะคะ เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างเวียนหัวปวดหัวกับเรื่องของคนอายุน้อยๆในบ้าน บางทีก็ลูกหลานมาขอเงินค่าอะไรที่มันเยอะเกินไปขอการเที่ยวหรือใครที่แบบมีแฟนที่อายุน้อยกว่า เอามีกิจกรรมอันนู้นอันนี้ซึ่งคุณในชาวราศีกรกฎจะไป support ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะ อ่ารู้สึกว่าตอนนี้ช่วยตัวเองก่อนดีไหม <laughs> ประมาณนี้นะคะ ในชาวราศีกรกฎนะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของการงานยังมีเกณฑ์ที่จะอย่ามีอคติกับทิฏฐิกับผู้ใหญ่นะคะ เพราะมีปัญหาที่คุณจะต้องกระทบกระเทือนกับคำพูดวาจากับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะต้องทำงานร่วมกับคนที่อายุมากกว่า คุณจะต้องเป็นผู้ฟังที่ดี แล้วก็ไม่ให้ขึ้นประโยคแรกคำว่าไม่นะคะ เพราะฉะนั้นในการทำงานกับผู้ใหญ่จงรับฟังครับค่ะ <laughs> แล้วก็ลองไปทำดู ถ้าทำไม่ได้ย้อนกลับมาถามเขาว่าทำได้ประมาณนี้นะคะ เคล็ดลับนี่เลยทำตามนี้เลยนะคะ แล้วคุณจะอยู่รอดปลอดภัยนะจ๊ะ ในชาวราศีกรกฎนะ และในชาวราศีกรกฎนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ มันมีโครงการอะไรต่างๆที่เข้ามาค่อนข้างมากเลย แล้วก็มีส่วนแบ่งทางในเรื่องของการเงินนะ มีเพราะฉะนั้นอาจจะมีจ็อบพิเศษอ่ะช่วยฉันทำไหม หรือไม่ก็เนี่ยฉันจะไปลงทุนในโปรเจกต์นี้ แต่ขอยืมเงินจากเธอก็เท่ากับเหมือนเป็นหุ้นส่วนนะ แต่ก็ต้องคุยต่อรองอะไรกันให้ดีนะคะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วจะเหมือนเป็นการเสียเปรียบค่อนข้างมากนะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีกรกฎเอาล่ะ ในเรื่องของปัญหาต่างๆเข้ามาแต่ในเรื่องของการเงินมีที่มาของการเงินเข้ามา มีการเงินในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็มีเงินเข้ามาพอที่จะจับจ่ายใช้สอยให้ให้ผ่านไปได้ ถ้ามีใครมายืมเงินแล้วทำให้เราเนี่ยเดือดร้อนหรือว่าเงินหมดแล้วให้เขายืมทั้งหมดนี้อย่าหาทำนะ เพราะเสี่ยงมากจริงๆนะ แต่คุณก็ใจอ่อนมากอ่ะ อืม ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักล่ะ คนโสดเนี่ยแหละจะมีทิศทางที่เนื้อหอมมากนะ ในการที่ไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนพบรักได้เลยคุยกันในโลกออนไลน์เนี่ยอยู่กันคนละจังหวัดเลยแต่ก็ไปหาเขา เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องการเสียเนื้อเสียตัวทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ เออ อยู่อยู่อยู่ตกกระไดพลอยโจร เนาะ เขานัดพาไปเที่ยว เออ แล้วก็ตกกระไดพลอยโจรไปมีอะไรได้เสียกัน กลับบ้านกลับช่องก็ไม่ได้หรือมีปัญหากันผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยแหละทำให้เรื่องมันเลยเถิด เลยเถิดทำให้จะเล่นๆแต่ก็ต้องเป็นจริงถอนตัวไม่ขึ้นเห็นไหมในชาวราศีกรกฎอาจารย์ว่ารอบด้านเลยนะที่คุณจะต้องระมัดระวังวางแผนดูดวงนะจ๊ะ อย่าทำอะไรผีผลามขาดทุนนะคะ อืม ในเรื่องของความรักนะ เกณฑ์ในเรื่องของคนที่เป็นความรักเป็นลักษณะคู่รักอาจารย์บอกเลยว่ามีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวด้วยกัน มีโอกาสได้มีความรักที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น ถามบอกไปเที่ยวแล้วมีความรักมั่นคงยังไง เพราะฉะนั้นต้องไปมูแบบในเรื่องของคู่ อ่า อย่างเช่นยกตัวอย่างอาจารย์แนะนำนะคะ ถ้าไปไหว้พระนะ ให้ไปวัดที่มีตำนานเก่าแก่ และไม่ได้เป็นลักษณะที่ ที่พังหรือว่าเสียหายอย่างเงี้ย ไม่ใช่วัดร้าง อ่า ที่มีตำนานของการปลูกเผาทำลายเงี้ย ไปวัดที่สมบูรณ์ แล้วก็ไปถวายช้างคู่อธิษฐานจิตให้ดีในความเป็นคู่รักนะคะ แล้วก็ดวงชะตาของในชาวราศีกรกฎนะ สัปดาห์นี้เดือนนี้นะคะ ฟังคลิปนี้อยู่อย่าใจอ่อนนะคะ ให้รักตัวเองเข้าไว้ให้มากๆ ทีนี้มาดูในเรื่องของ อ่า สุขภาพนะ มันจะต้องได้มีการจ่ายจากการเจ็บป่วย เพราะฉะนั้นดูในเรื่องของค่าอยู่ค่ายาหรือคุณมีสุขภาพที่รู้สึกอ่อนแอไปอิดโรยไปเพลียๆเหนื่อยๆไปก็ต้องพักมีเวลาให้กับตัวเองมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีกรกฎต้องรักตัวเองมากๆ ย้ำแล้วย้ำอีกนะ ย้ำหลายหนมากๆเลย เพราะว่า น่าจะค่อนข้างมีปัญหาอยู่นะ อืม ดูเลยถ้าเกิดว่า อ่าวางแผนไม่ออกหรือว่ายังไงก็เช็คดวงนะจ๊ะ ทิ้งท้ายในเรื่องของสุขภาพนะ ชีวิตคู่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆจะดีมากๆเลย บางคนทำงานเช้าเย็นเจอกันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไปทำงาน อ่า มีจะต้องเดินทางไปไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดแนะนำว่าไปเถอะกลับมาจะรักกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนทิ้งท้ายอาจารย์บอกแล้วนะคะ ให้ฝากอาจารย์จุดเทียนดวงคู่รักได้นะ เพื่อเสริมในเรื่องของคู่รักให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น รักษาเรื่องความรักไว้ให้ดีงามนะคะ ทุกอย่างมันจะได้ง่ายเมื่อความรักแข็งแรง เราก็จะได้ฟันฝ่าทุกอย่างไปด้วยกันอย่างง่ายดาย ฝากประมาณนี้ค่ะ ราศีปูผู้รักครอบครัวค่ะ